พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2569 ช่วงบ่ายค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนบ่ายวันนี้ ถึงตอนบ่ายวันพรุ่งนี้ มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วประมาณ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ในช่วงวันที่ 19-22 กุมภาพันธ์ 2569 มีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมตะวันออกความเร็วประมาณ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 23-25 กุมภาพันธ์ 2569 มีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 34-37 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมป้องกันผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน